สวัสดีค่ะ มาพบกับจันหอมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นนะคะ จันหอมก็กำลังจะปั่นจักรยานไปเอาแตงกวาที่สวนนะคะ แต่จันหอมก็มาเห็นข้างทางวิวสวยมากเลยนะคะ จันหอมก็เลยอยากถ่ายให้พี่ๆ FC ได้เห็นนะคะว่าสวยมากจริงๆนะคะ ค่ะ สวยมากเลย นี่นะคะ ต้นข้าวก็เขียวมากเลย นี่นะคะ ส่วนจันหอมก็จะไปทางโน้น อีกนิดก็ถึงแล้วนะคะ อยู่ตรงโน้นเอง ตรงโน้น พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วนะคะ แต่ก่อนจันหอมก็ว่างๆนะคะ จันหอมก็มาออกกำลังกายที่นี่นะคะ ก็ลมเย็น ลมเย็น แล้วก็อากาศดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้จันหอมก็มาอยู่สวนแตงกวาแล้วนะคะ ค่ะ จันหอมก็ขอตัวไปเอาแตงกวากันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ